สิ่งที่เรากำลังเป็นกันอยู่ใน Modern Life ของเรา เราเปรียบเสมือนคนเอามือจุ่มในน้ำร้อนกับน้ำเย็น เดี๋ยวไปขวา เดี๋ยวไปซ้าย เราไม่เคยพาจิตใจเรามาให้มีความสมดุลหรืออุณหภูมิปกติ พอมีเรื่องให้รู้สึกดี จิตใจก็ไหว พอมีเรื่องให้รู้สึกแย่ จิตใจก็หวั่น แล้วก็เหวี่ยงไปอย่างเงี้ยหวั่นไหวหวั่นไหวหวั่นไหวตลอด ไม่มีความ stable งานของเราคือพาจิตใจที่มันวิ่งไปวิ่งมากับสุขกับทุกข์เนี่ยให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วพอมันกระเดิดออกไปปุ๊บมันจะได้กลับเข้ามา โดยออโต้ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้สังเกตว่าข้างบนเป็นยังไง จนกระทั่งเราแหงนขึ้นไปมองมันอย่างตั้งใจ เราจึงเห็นว่าอ๋อมันมีนู่นนี่นั่นนะเต็มไปหมด จิตใจก็เป็นแบบนั้น ถ้าเราตั้งใจสังเกตความโกลาหลที่มันอยู่ในจิตใจจริง ๆ เราจะค่อยๆเห็นอ๋อมันกังวลเรื่องนี้ มันกังวลเรื่องนี้ เพราะมันนั่งอยู่บนความกลัวแบบนี้ มีสติอย่างเดียวพอบวกปัญญาเข้าไปอีก มันก็จะตั้งคำถามแล้วจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยอะไร ความคิดเป็นเรื่องที่ดี แต่ขอให้มีความสงบก่อน เพราะความสงบจะนำพาเราไปสู่ความเป็นธรรมชาติ และความเข้าใจที่ถูกต้อง การคิดไม่ใช่ทางออก การหยุดคิด แล้วคิดหลังจากนั้นมันคือทางออก
หลายคนอาจจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ที่ว่า โอ้ หัวข้อนี้เราชวนคุณก็อตคุยเรื่องสติ โอ้ยเราไม่เคยรู้แล้วคุณก็อตสนใจเรื่องสติ อยากรู้มากเลยค่ะว่าสำหรับคุณก็อตเนี่ยสติของคุณก็อตคืออะไร และอะไรทำให้คุณก็อตสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
จริงๆคำว่าสติ ถ้าเราพูดออกมาเราเขียนออกมา เราก็อาจจะเขียนออกมาได้ อาจจะพูดออกมาได้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะรู้จริง ๆ ว่าอาการของมันเป็นยังไงนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุด เรารู้จักภาษาสติอ๋อมันเขียนอย่างนี้ awareness เขียนอย่างนี้ แล้วอาการของมันเป็นยังไง ในทางจิตใจมันเป็นยังไง ในทางร่างกายมันเป็นยังไง ที่เรียกได้ว่ามีสติอยู่หรือถือสติไว้ อยากให้เราข้ามเรื่องของภาษาไปก่อน แล้วเข้าสู่อาการ เช่นตอนนี้ทุกคนกำลังนั่งอยู่
อือฮึ
ลองตั้งสติแล้วดูท่านั่งของตัวเองว่าเป็นยังไง ลองตั้งสติดูว่ากำลังผ่อนคลายหรือเกร็งส่วนไหนหรือเปล่าของร่างกาย
ก็จริงบางคนจะแอบเกรงบางกล้ามเนื้อไม่รู้ตัว
ใช่ ลองตั้งสติดูจริงๆว่าอิริยาบถที่ตัวเองกำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย มีตรงไหนตึง ตรงไหนผ่อน ตรงไหนเบา ตรงไหนแข็ง มันมีอะไรเกิดอยู่แค่ภายในขอบเขตของร่างกาย
อือฮึ
อย่างนี้ผมถือว่าเอาสติกลับมาจดจ่อที่กาย อันนี้คืออาการก่อน
อาการแปลว่าถ้าเมื่อสักครู่ทำตามที่คุณก็อตชวนสำรวจชวนรู้ตัว นั่นคืออาการของการมีสติ
ใช่บางทีเราเกร็งไม่รู้ตัว
อยู่ในรองเท้าหรือเปล่า
บางทีนั่งฟังอยู่เงี้ย
ไม่ได้รู้เลยว่าหน้าไปถึงไหนแล้ว
ใช่เพราะว่าธรรมชาติของเราเรามักจะพุ่งออกไปข้างนอกตลอดแทนที่จะกลับมาข้างใน
ถามคุณก็อตสติช่วยในสถานการณ์อะไรของคุณก็อต
มันช่วยตั้งแต่เรื่องที่เล็กที่สุดไปจนถึงเรื่องที่ไม่สามารถมีภาษามาอธิบายได้ เรื่องที่เล็กที่สุดก็เรื่องทำมาหากินเรื่องเงินเรื่องอะไรพวกนี้ พอตั้งสติคิด มันก็ทำให้เห็นภาพกว้างแล้วก็เห็นในรายละเอียดที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็น ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้สังเกต ว่า ข้างบนเป็นยังไง จนกระทั่งเราแหงนขึ้นไปมองมันอย่างตั้งใจเราจึงเห็นว่าอ๋อมันมีท่อแอร์นะมันเป็นสีดำนะมันมีนู่นนี่นั่นนะเต็มไปหมด จิตใจก็เป็นแบบนั้น ถ้าเราตั้งใจสังเกต ไอ้ความโกลาหลที่มันอยู่ในจิตใจจริงๆเราจะค่อยๆเห็นอ๋อมันโกลาหลเพราะมันกังวลเรื่องนี้มันกังวลเรื่องนี้เพราะมันนั่งอยู่บนความกลัวแบบนี้
ค่ะ
ไอ้ความกลัวแบบนี้มันเคยถูกปลูกฝังมาตอนนี้มันจะสางเป็นชิ้นๆเป็นชิ้นๆเป็นชิ้นๆแล้วมีสติอย่างเดียวพอบวกปัญญาเข้าไปอีก มันก็จะตั้งคำถามแล้วจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยอะไร
อือฮึ
มันจะเห็นเป็นทีละนิดทีละนิดทีละนิด เปรียบเหมือนคนขับรถรถเสียเขาต้องรู้ว่ามันซ่อมได้ยังไง
ต้องหาก่อนว่าอะไรเสีย
แล้วมันก็ถึงเจอวิธีการซ่อมแต่ทีนี้เนี่ย ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของพวกเราอ่ะมันเป็นไปในทางที่ ถ้า ทุกข์ก็ไป ทำตัวเองให้สุขในเรื่องเหลวไหล
อือฮึอืม
ไปกินไปเที่ยวไปทำอะไรก็ตาม มันไม่ใช่กระแสหลักที่จะมาสอนเราว่าเฮ้ยกลับมาอยู่กับลมหายใจที่บางเบานะ
ค่ะ
แล้วใช้ความบางเบานั่นแหละ สังเกตตัวเองไปเรื่อยๆถ้ามีความใจร้อนเฮ้ยกูสังเกตมานานแล้วทำไมกูไม่รู้สักที
หงุดหงิด
ก็ให้สังเกตความคิดนั้น
จริง ค่อยๆสางชอบคำนี้
ทีละนิดทีละนิดไปทีละนิดไปทีละนิดอย่างน้อยเนี่ย หว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิดไว้อันหนึ่ง
อือฮึ
ว่า เราจะวิ่งมองหาสิ่งที่ลัดตัดตรงและตรงประเด็นและเหมาะกับจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นอะไรที่มันนอกประเด็นทำให้เพ้อเจ้อก็จะหนีไปออโต้เลย
ถามหน่อยค่ะ จุดเริ่มต้นของความสนใจอันเนี้ย เริ่มมาจากไหน
ตอนแรกยังไม่ได้รู้ว่าคำว่าสติมันคืออะไร แต่สนใจเรื่องการหายใจก่อน เพราะว่าเรียน acting class ตอนเด็ก คนที่ทำอาชีพการแสดงเราได้เรียนการแสดง หนึ่งในสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้ก็คือเรียนรู้ทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายในหลายรูปแบบ เพราะเขาต้องเล่นเป็นหลายๆคน แต่ละคนเดินไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาต้องรู้วิธีการควบคุมกล้ามเนื้อของตัวเอง ก่อนที่จะไปรู้ตัวทั้งหมดทั่วร่างกาย ให้รู้จุดเล็กๆก่อนก็คือลมหายใจ แล้วค่อยๆไล่ไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด จนสามารถที่จะสังเกตตัวเองได้ทั้งหมด ผมก็เริ่มติดใจตั้งแต่ตรงนั้นก็คือว่าพอเอาจิตใจกลับมาอยู่ที่ร่างกาย เอ๊ะมันเป็นความสบายที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิต
ไม่เป็นความสบาย
ใช่ใช่เพราะผมเติบโตมาในสังคมเด็กแฟลตวุ่นวายตลอด หน้าบ้านเป็นตลาดห้วยขวาง ไม่เคยมีความเงียบเกิดขึ้นในชีวิต ผมคุ้นชินกับเสียงอื้ออึงตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย พอไปเรียน acting class แล้วเขาทำให้เราหายใจ แล้วมันผ่อนคลาย relaxation อย่างแท้จริงเราก็แบบ เฮ้ย ความผ่อนคลายนี่มันคือความสุขที่ได้มาเปล่าๆเลยนะ ไม่ต้องไปกินน้ำหวานแล้วก็มีความสุข ไม่ต้องไปเที่ยวทะเลแล้วมีความสุข ไม่ต้องไปไหนเลย นั่งแล้วผ่อนคลาย เฮ้ยทำไมเราทำเรื่องวุ่นวายกันจังวะ เพื่อที่จะมีความสุขอะไรไหม
เราไม่ต้องไปอ้อมขนาดนั้นก็ได้คือมันตัดตรงอยู่ตรงนี้เลย เรียน acting ได้อะไรกว่าที่คุณคิดนะคะ
ใช่ใช่ผมมีทุกวันนี้เพราะ acting class เลย
ค่ะแล้วมันเชื่อมโยงมาสู่สติที่มันนอกเหนือจากพื้นที่การแสดงได้ยังไงบ้าง
ขอบคุณครับ ด้วยความที่พอเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างทำงานอย่างจริงจัง แล้วคนที่ซีเรียสในวิชาอาชีพของตัวเองเนี่ยจะลงลึกในรายละเอียด อยากเข้าใจมนุษย์กลุ่มนี้ก็ไปศึกษามนุษย์กลุ่มนี้ อยากเข้าใจมนุษย์กลุ่มนี้ก็ไปศึกษาศาสนานี้ มันก็เลยได้รู้หลักและวิธี
ของหลายๆ
ของหลาย ๆ ที่ พอเราเริ่มเปิดรับทุกศาสนา เราพบว่าเราไม่สามารถทำได้
ทำอะไรได้คะ
ไม่สามารถเปิดรับทุกศาสนาอย่างใจกว้างได้ เพราะถูกสอนให้ยึดมั่นไว้ในหลักการแค่หลักการเดียว การยึดมั่นนั้นทำให้หัวใจผมปิด และไม่เปิดรับความรู้จากองค์ประกอบอื่นๆด้วยความเต็มใจ
ค่ะ
จนกระทั่งฝึกสติ
ฝึกสติ
ฝึกสติในที่นี้ก็คือเอาสติมารู้ที่ลมหายใจ ทำอยู่ประมาณหลายเดือนติด จนกระทั่งเราเห็นว่า จิตใจตอนที่ยึดในเรื่องราวกับจิตใจตอนที่ปล่อยในเรื่องราว ผลิตลมหายใจไม่เหมือนกัน
คือตอนยึดเรื่องราวว่าหลักการต้องเป็นอันใดอันหนึ่งเราจะมีลมหายใจอย่างหนึ่งแต่ตอนที่ไม่ได้ยึดเรื่องราวเหล่านั้นลมหายใจก็เป็นอีกอันนึงนี่คือสิ่งที่คุณก็อตค้นพบระหว่างที่ฝึกฝน
ใช่ ใช่ แล้วก็เปรียบเทียบว่าอย่างไรทุกข์กว่ากัน ขอให้ทุกคนลองกำมือไว้ ลองกำมือไว้ กำไว้ แล้วคิดดังๆว่าให้แบมือให้มือมันแบ จะพบว่ามือไม่แบใช่ไหม ถ้าใจเราไม่เอาด้วย นั้นความคิดไม่ใช่เราความเชื่อไม่ใช่เราถ้าเราไม่คอยตาม จนกระทั่งเราตัดสินใจแบมือ ความคลายก็เกิดขึ้นความยึดมั่นในความเชื่อก็เป็นอย่างนั้น ถ้าตัดสินใจที่จะยึดไว้ ก็จะไม่ต่างสภาวะอะไรกับตัดสินใจกำมือ ต่อให้มีความคิดมาว่าเฮ้ยแบมือมันดีนะแบมือมันดีนะแต่ใจไม่เอาด้วย
ก็ไม่อยากอ่ะ
ไม่เปิดรับ
ไม่ไป งั้นเดาแปลว่าลมหายใจตอนที่ยึดเรื่องเอาไว้
ครับ
ทุกข์กว่า
ทุกกว่านั่นเลยทำให้ผมเริ่มเปิดกว้างขึ้น แล้วก็เห็นความสำคัญของสติ ชนิดที่โอ้ ถ้าไม่เอาสติมาเป็นฐานในการพิจารณาสิ่งที่ตัวเองยึดถืออยู่
อือฮึ
เสร็จ
เรียบร้อย
เพราะจะหลงอยู่ในโลกความคิด คือมนุษย์เรา มันมีฟังก์ชันหนึ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดคือจิตใจมันมีความฉลาดมากที่ถ้าเมื่อเขารู้ว่าอะไรมีประโยชน์ต่อชีวิตและจิตใจ
อืม
เขาจะคว้าสิ่งนั้นไว้อย่างเป็นอัตโนมัติ
อือฮึ
แต่เพราะเขาไม่รู้เขาเลยแรนดอมอยู่อย่างนั้น
แรนดอมไปตามอิสระมั่วไปหมด
ถูกต้องครับ ผมเปรียบเทียบเหมือนผู้ชายคนหนึ่งเขาได้กระดาษที่ปริ้นออกมาแล้วเขาก็พยายามลบคำผิดในกระดาษ
อืม
เขาคิดว่าเขาเป็นคนฉลาดเขาไปเรียนวิธีการลบที่เก่งที่สุด
อือฮึ
แล้วเขาก็ลบได้ ปรากฏว่าปริ้นมาอีกครั้งก็ผิดคำเดิม เพราะเขาแก้ไม่ตรงประเด็นสักที
อืมไปแก้ที่ปลายทางเขาก็ต้องคอยลบอยู่อย่างนั้น
ใช่จนกระทั่งเมื่อเขาหยุด เอ๊ะ นี่น่าจะไม่ใช่วิธีแก้ที่ดีที่สุดเพราะฉันยังต้องคงทำมันอย่างต่อเนื่อง โอเคพักแป๊บหนึ่งไปดูที่คอมแก้ที่คอม เรียบร้อยทีนี้ปริ้นมากี่ทีไม่มีผิดเลยกลายเป็นถูกอัตโนมัติประเด็นสำคัญคือพวกเราผิดอัตโนมัติ
อืมแล้วก็มีหลายอันด้วยที่ผิดอัตโนมัติ
ใช่ ใช่ สิ่งที่เรากำลังเป็นกันอยู่ใน Modern Life ของเราในตลอดรอบ 200-300 ปีนี้
ค่ะ
คือเราเปรียบเสมือนคนเอามือจุ่มในน้ำร้อนกับน้ำเย็น พวกเราใช้ชีวิตกันแบบ เดี๋ยวไปขวา เดี๋ยวไปซ้าย เราไม่เคยพาจิตใจเรามาให้มีความสมดุลหรืออุณหภูมิปกติ พอมันไม่อุณหภูมิปกติเนี่ย อันนี้คือความน่ากลัวนะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราอยู่ในความร้อน 45 องศา เราก็เถิบมาเป็น 42 องศา เราก็นึกว่านั่นดีแล้ว No ไม่ใช่ ถ้าเราอยู่ในโอ้ฟุ้งมาก เป็นคนคิดบวก อยู่ในอุณหภูมิ 20 องศาตลอด กระเถิบมา 23 หน่อย เครียด งานของเราคือพาจิตใจที่มันวิ่งไปวิ่งมากับสุขกับทุกข์เนี่ย ให้มันอยู่ตรงกลาง พอมันอยู่ตรงกลางจนชิน สมมุติว่าตรงกลางมันอุณหภูมิอยู่ที่ 35 องศา กระเถิบไป 36 มันรู้แล้วว่านี่ไม่สมดุล กระเถิบไป 34 มันรู้แล้วไม่สมดุล สมดุลของฉันคือเท่านี้
แปลว่าสำคัญสุดคือต้องรู้จุดที่มันสมดุลก่อน
เราต้องฝึกให้ระบบอัตโนมัติของจิตใจเราคุ้นชินให้ได้ว่าความสมดุลของปกติเป็นลักษณะนี้ แล้วพอมันกระเดิดออกไปปุ๊บมันจะได้กลับเข้ามาโดยออโต้ แต่ถ้าฝึกให้อยู่สองฝั่งข้ามไปข้ามมาอยู่อย่างนี้เป็นอัตโนมัติ โดยที่ข้ามตรงกลางไป ชีวิตก็จะถูกเหวี่ยงไว้ พอมีเรื่องให้รู้สึกดี จิตใจก็ไหว พอมีเรื่องให้รู้สึกแย่ จิตใจก็หวั่น แล้วก็เหวี่ยงไปอย่างเงี้ยหวั่นไหวหวั่นไหวหวั่นไหวตลอด ไม่มีความ stable มันไม่มีที่ให้เราได้ นั่งพักได้ นั่งพักก็จริงแต่ไม่ได้พัก เพราะจิตใจก็ยังคงวิ่งไปเรื่องที่ วิ่งไปวิ่งมา ไม่มีจุดที่จิตมันหยุดคิดเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ หลายคนติดกับอันนี้ค่ะ เพราะว่าเราถูก train ถูกฝึกให้คิดสิคิดสิคิด มีอะไรก็คิดสิคิด คิดก่อน ต้องคิดก่อนทำ คิดไปหมดเลย คิดจนเยอะมาก พอจนวันหนึ่ง มีความทุกข์ มีความไหวหวั่น มีความกังวล คิดไม่ตก ก็ยังดึงระบบความคิดสิคิดสิคิดมาอยู่เรื่อยๆ
ใช่
วิ่งกันเป็นวงจรวิตกกังวลเหมือนเครื่องซักผ้าที่มันปั่นอยู่อย่างนั้น แล้วมันก็ปั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วออกมาไม่ได้
ผมเคยแชร์ให้คนคนหนึ่งฟัง เป็นคนที่มีพระคุณกับผมมาก แล้วก็เครียด มีทั้งความเครียด มีทั้งความอาฆาต คือคนเครียดเนี่ย นั่งอยู่เฉยๆก็ไม่มีความสุข กินก็ไม่มีความสุข เดินก็ไม่มีความสุข นอนก็ไม่มีความสุข บวกอาฆาตเข้าไปอีกนี่แย่เลยนะ แล้วผมเห็นว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ เขารู้แค่อย่างเดียว เขารู้วิธีคิดบวก แต่เขาไม่รู้วิธีหยุดคิด ผมก็พยายามบอกเขาว่า คุณเปรียบเสมือนคนที่มีกระเป๋าเดินทาง แล้วก็เอาของใส่เอาของออกเอาของใส่เอาของออกตลอดทั้งวัน ผมแค่อยากให้คุณน่ะเอาทุกอย่างออกแล้วให้กล่องมันโล่งๆแล้วนั่งดูว่าจะเอาอะไรเข้าไปบ้าง เขาก็เลยไปนั่งอยู่กับตัวเอง ไม่ได้สนใจที่จะแก้ปัญหาอะไร สนใจเพียงแค่อย่างเดียวคือทำให้ตัวเองว่างก่อน โปรเซสนั้นก็คือการหายใจ พอเขาหายใจที่แรงจนกระทั่งปรับไปจนถึงหายใจเบา ผม suggest เขาไปเพิ่มว่าให้รักษาความเบานั้นไว้ ตลอด 3 นาที พอเขาทำได้เขาก็เลยเขาเข้าใจแล้วว่า อะไรคือลักษณะของจิตใจที่เอาเข้าเอาออกอย่างไม่หยุดกับอะไรที่เป็นลักษณะจิตใจที่เอาทุกอย่างออกมาแล้วให้กล่องมันว่างไว้ แล้วดูว่า อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้เอา อันนี้ไม่ดี อันนี้ทำให้จิตใจเป็นทุกข์ เอาออก เอาอันนี้
ใคร่ครวญตรึกตรอง
ใช่
พินิจพิจารณา
แต่ก่อนจะใคร่ครวญความสงบต้องปรากฏก่อน
ขอบคุณมากค่ะบางคนใคร่ครวญพินิจพิจารณา <laughs> ตอนที่เป็นแบบจิตใจเป็นลิงเลยอะ
บ้าเลย
ยิ่งไปกันใหญ่เลยยิ่งคิดเร็ว
ฟุ้งฟุ้ง
หนึ่งต้องปรับฐานก่อน
ปรับฐาน
ปรับฐานให้เสถียรให้สงบเป็นลมหายใจที่ประณีตก่อนนะคะแล้วหยุดแล้วตรึกตรองแล้วใคร่ครวญและพิจารณา
ครับ ใช่ ใช่ การคิดไม่ใช่ทางออก การหยุดคิดแล้วคิดหลังจากนั้นมันคือทางออก
ขอบคุณมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ยินอันนี้บ่อยๆเยอะๆค่ะเพราะว่าหลังๆเราให้ความสำคัญกับความคิด
คือความคิดที่ดีมันเป็นเครื่องมือที่ดี เครื่องมือมันเหมือนไขควงสิ่วขวานอะไรอย่างเงี้ย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใช้ขวานพยายามขันน็อต มันก็จะเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นความคิดเป็นเรื่องที่ดี แต่ขอให้มีความสงบก่อน เพราะความสงบจะนำพาเราไปสู่ความเป็นธรรมชาติและความเข้าใจที่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วพอมีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วความคิดที่ดีมันจะอยู่บนฐานของความเข้าใจที่ถูกต้อง
สุดท้ายคือลมหายใจพาเรากลับมาสู่ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความสงบมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
เราอยากให้คุณก็อตชวนผู้ที่อยู่ในฮอลล์นี้ค่ะลอง
ครับ จริงๆดีเลยครับ
ทำชุดลมหายใจเพื่อจะดูว่าชุดลมหายใจที่แตกต่างกันมันส่งผลต่อตัวเราอย่างไรรู้สึกกันเองไปเลย
โอเค ได้ รู้สึก โอเค อ่ะ ผมจะแยก type ของลมแยกประเภทของลมหายใจเป็น2อย่างก่อน อย่างแรกคือยาวลึกและแรง มันจะเป็นแบบนี้ หายใจลึกแรงและยาว3ครั้งพอครั้งต่อมาครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ให้หลีให้เบาที่สุดไอ้ความแรงตรงนั้นแต่ยังคงความลึกและยาวไว้อยู่ขอให้สังเกตการกระเพื่อมของตัวผมนะครับมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้
ยาวลึกแรง
ผ่อน
ผ่อน
ลมหายใจที่ยาวลึกและบางเบา มันจะเงียบอกแทบไม่ยกเลย แต่ลมหายใจที่แรงมันจะขึ้นลง งั้นไปพร้อมกันเดี๋ยวผมไกด์นำไป
ขอบคุณค่ะ
โอเคเราเริ่มต้นกันที่ครั้งแรกนะครับไปหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ดีเอาให้เต็มที่หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ทีนี้ครั้งต่อมายังคงหายใจเข้าลึกอยู่แต่ผ่อนเขา gentle ละมุนละม่อมค่อยๆเอาลมเข้าไป แล้วค่อยๆให้ลมออกมา ให้บางเบาที่สุด ใช้จมูกเอาลมเข้าไปอีกครั้งหนึ่งด้วยความผ่อนคลาย ออกมาด้วยความผ่อนคลาย สังเกตที่หัวใจตัวเองที่ว่าเขาปั๊มเลือดช้าลงจากลมหายใจที่บางเบา โอเคค่อยๆลืมตาครับ เห็นความต่างของคุณลักษณะของลมหายใจ2ประเภทนี้ไหมแล้วคิดว่าลมหายใจลักษณะไหนที่น่าจะเป็นเครื่องอยู่ของเรา แบบเบาใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนลองหายใจแบบเบาและลึกและยาว2ครั้ง จะพบว่าครั้งนี้ทำได้ยากกว่าเพราะว่าครั้งที่แล้วมันมีการเปรียบเทียบว่าอย่างไรแรงอย่างไรเบา
มันมีตัวนำร่อง
ถูกต้องงั้นขอให้เข้าใจว่าให้เราเริ่มจากแรงก่อนสักหนึ่งครั้งแล้วปรับให้มันเบา ผมอยากให้ทุกคนลุกขึ้นสัก2วิ ลองลุกขึ้นสัก2วิ โอเคนั่งเลยครับโทษที เห็นไหมว่าระบบอัตโนมัติของเรา ทันทีที่เราเริ่มลุกเราทิ้งลมหายใจที่ปานีตไปเลย
<laughs>
คือลมหายใจที่บางเบามันยังไม่เป็นออโต้งั้นลุกกูก็ไปออโต้ในแบบที่ไม่บางเบา
อืม
<laughs> อ่ะทีนี้ ลองเข้าไปที่ลมหายใจที่บางเบาแบบเมื่อกี้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วค่อยๆลุก จะพบว่านี่คือการลุกด้วยสติ นั่งครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เป็นห้วงเวลาหนึ่งที่คุณได้ปราณีตกับตัวเอง หลังจากที่ทั้งชีวิตปราณีตกับผู้อื่น โลกใบนี้ทำสิ่งที่ <laughs> ดีให้กับคนที่คุณรักทำงานอย่างปราณีต แต่จะกี่ครั้งที่เราจะผันมาปราณีตกับสิ่งที่อยู่ติดตัว แล้วก็ใกล้ชิดกับ
ใช่
ตัวเรามากซะเหลือเกิน
มันใกล้จนมันไกล มันง่ายจนมันเหมือนยาก
ค่ะ
จริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้ แค่เราแยกให้ออกว่าอย่างไรหยาบ อย่างไรปราณีต แล้วก็รักษาความปราณีต ไม่ว่าจะลุก ไม่ว่าจะเดิน ไม่ว่าจะนั่ง ไม่ว่าจะฟัง ไม่ว่าจะมอง พอเมื่อไหร่ที่ความปราณีตมันหายไป พอฝึกจนชินเดี๋ยวมันจะรู้ตัว
แปลว่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปวิ่งจัดการเรื่องปลายทางหรือตรงอื่นกลับมาที่ตัวแก่น ประณีตกับการหายใจ สังเกตการลุกเราก็ต่างออกไปเพราะฉะนั้นโฟกัสให้ถูกจุดเหมือนไปแก้คำในคอมพิวเตอร์ให้ต้นทาง
ใช่
อันนี้ก็คือต้นทางของหลายๆอย่างค่ะคุณก็ฝึกแบบนี้ในชีวิตประจำวันเป็นประจำสม่ำเสมอ
คือผมฝึกหลายรูปแบบ อะไรที่ผมเคลื่อนไหวไวจนชินแล้ว ผมจะทำให้ช้า อะไรที่ช้าจนชินแล้ว ผมจะทำให้ไว unpredictable มากชีวิตผม เพื่อที่จะได้รู้ไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด แล้วสิ่งที่จะทำให้เรารู้มากขึ้นก็คือการทำ ขอให้ทุกคนลองฟัง แล้วขณะที่ฟังยังคงหายใจปราณีตละเอียดอ่อนอยู่ จะพบว่ามันไม่เหมือนการฟังตอนแรกที่ฟังมากๆ ฟังด้วยลมหายใจที่ปราณีต จะทั้งได้ยินเสียงผม จะทั้งได้ยินเสียงที่อื้ออึง เราลองเงียบ ให้เราเงียบแล้วให้โลกภายนอกอื้ออึงไป แล้วเราลองเงียบอยู่กับความปราณีตของเรา แล้วปล่อยให้โลกภายนอกอื้ออึงไป เราจะพบว่า ความสงบของเรา ไม่ได้เป็นส่วนเดียวกับความวุ่นวายข้างนอก มันแยกออกจากกัน แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาจิตใจเราไปจดจ่อความวุ่นวายข้างนอก เราหลอมรวมกับความวุ่นวายเหล่านั้น แล้วก็ทิ้งความสงบภายในไป
ได้รู้วิธีได้ทดลองแบบเมื่อสักครู่แล้วที่เหลือก็คือต้องฝึกเอง
มีอีกครับ
มีอีกเอาอีก
ผมอยากให้ทดลอง เมื่อกี้เราทดลองฝั่งที่ผ่อนคลายไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะพาไปทดลองสภาวะปกติที่เราอาจจะไม่เคยค้นพบมันก็ได้ ทีนี้ผมอยากให้ดูสัญญาณมือของผม ถ้าผมทำแบบนี้คือหายใจเข้า แล้วถ้าผมกำมือแบบนี้ก็คืออย่าเพิ่งหายใจออก แล้วถ้าผมทำแบบนี้ก็คือหายใจออก แล้วถ้าผมกำมือแบบนี้ก็คืออย่าเพิ่งหายใจเข้า โอเค อ่ะ เราลองไปธรรมดาแรงๆหนึ่งครั้ง ออก หายใจเข้า หยุด หยุด อย่าเพิ่งหายใจเข้า อึดอัดไหมครับ
น่าจะมืดแล้วนะคะ
เวลาเราคิดเราหายใจแบบนี้ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราคิดแล้วเราไม่รู้ตัว เราหายใจแล้วเรากั้น แล้วเราบีบคั้นไม่รู้ตัว มารู้ตัวอีกทีนึง
ใช่ เวลาคนตั้งใจมากๆจะกลั้นหายใจ
ใช่
เวลาที่คุณตั้งใจทำงานตั้งใจเล็งตั้งใจคิด
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากแก้ปัญหาหรือพยายามแก้ปัญหาอยู่ เรามักวิ่งกลับไปที่ความพยายามในลักษณะลมหายใจนั้นโดยออโต้ เพราะฉะนั้นพอเราจับได้ว่ามันมีความกั้น มีความผ่อน มีความกั้น มีความบีบคั้นเกิดขึ้น สิ่งที่เราทำได้คือหายใจแรงหนึ่งครั้ง แล้วครั้งที่สองปรับให้มันปราณีตเลย แล้วอยู่ๆความรู้สึกตัวก็ปรากฏอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องออกไปมองหาจากที่ไหน สภาวะนี้ ทำให้เราอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายได้ แต่ไม่เป็นหนึ่งเดียวกับความวุ่นวาย สังเกตที่หัวใจของตัวเองที่มัน บีบเลือดแบบเบาๆ อ่อนโยน ต่างไหมระหว่างสองลมหายใจ ต่างไหมกับตอนที่ไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นความปกติของพวกเราไม่ใช่ความปราณีต มันหยาบ แก้ไขความหยาบนั้นให้ปราณีตขึ้นทุกวันผ่านการทำเซตแบบนี้บ่อยๆ ตรงประเด็นที่สุดแล้ว นั่งปุ๊บทำ นั่งรอ นั่งรอรถทำ ยืนรอรถทำ ทำได้ตลอด
ไม่สามารถอ้างได้นะคะว่าไม่ได้เอามา เมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการก็ทำได้เลยห่วงสุดท้ายเราจะเปิดพื้นที่คุณก็ได้แชร์เลยว่า
ครับ
อยากฝากอะไรเพิ่มเพราะว่าเท่าที่ดูผู้ที่อยู่ในฮอลล์นี้ค่ะมีความแตกต่างหลากหลายสติสำคัญอย่างไรกับเขาเหล่านี้อยากฝากอะไรกับทุกคนในห้องนี้ค่ะ
เราแตกต่างกันแค่รายละเอียด แต่องค์รวมพวกเราเหมือนกัน มีเหตุให้ทุกข์เราก็ทุกข์ มีเหตุให้สุขเราก็สุข นั้นถ้าจะแนะนำสิ่งที่ดีสำหรับคนที่มีรายละเอียดต่างกัน แต่มีองค์รวมเหมือนกันก็คือ ลองสร้างรูทีนขึ้นมา กิจวัตรประจำวัน เพื่อให้ตัวเองเข้าถึงความปราณีตและความละเอียดอ่อนตรงนั้นให้บ่อยที่สุด จนเป็นเนื้อเดียวกับความละเอียดอ่อน จนการรับรู้ลมหายใจเป็นเรื่องปกติ จนนี่กลายเป็นสัญชาตญาณหลัก ไม่มีอีกแล้วที่มีแต่ฟุ้งอยู่ข้างนอก เพิ่มระบบอัตโนมัติของตัวเองให้กลับมารู้ลมหายใจที่มันบางเบาปราณีต เหมือนที่ตอนกำลังนั่งฟังอยู่ตอนนี้ ลองฟังไปด้วย หายใจปราณีตไปด้วย ทีนี้ลองฟังไปแล้วลองไม่ต้องหายใจปราณีตดู เพื่อให้เห็นความต่างว่ามันต่างกันยังไง
ไม่อยากทำแล้วอะ
ใช่ พอมันได้ความปราณีตไปแล้วมันไม่อยากทิ้ง มันไม่อยากทิ้งนี่คือธรรมชาติของจิตที่ผมบอกว่ามันจะคว้าสิ่งที่มีประโยชน์ไว้ ยึดไว้เป็นสรณะ แต่เพราะว่าถ้าเขายังไม่รู้ว่าอะไรมัน benefit หรือดีที่สุด เขาก็จะเลือกแบบสเปะสปะ การหายใจแบบเมื่อกี้ใช้เวลาไม่เยอะ แต่เอามันไว้เป็นต้นขั้วในการเริ่มต้นกิจกรรม แล้วขอร้องอย่าเชื่อผม
ทำเอง
ไปทำ <laughs> อย่าเชื่อการเป็นนักเชื่อไม่ได้ทำให้ใครมีประสบการณ์ตรง ต้องทำ1 เดือนก็อย่าเพิ่งสรุปว่ารู้แล้ว ทำ2 เดือนก็อย่าเพิ่งสรุปทำอยู่7 ปีก็อย่าเพิ่งสรุปทำต่อเนื่องทำต่อเนื่อง เพราะความเข้าใจ2 ปีแรกจะต่างความเข้าใจอีก ต่างความเข้าใจอีกไปอีก ประสบการณ์ที่มันบีบคั้นจากโลกภายนอก พวกเราต้องเจอเหมือนกัน พวกเราต้องเจอเรื่องที่ไม่ชอบ พวกเราต้องเจอเรื่องที่ชอบ ทำยังไงให้เจอเรื่องพวกนี้แล้วเข้าใจความเป็นจริงของมัน แต่มันจะเป็นแบบนั้นได้ มันต้องอยู่ในรูทีนและจนกลายเป็นระบบอัตโนมัติ ผมใช้คำนี้ ลงมือทำสิ่งนี้โดยที่ไม่ต้องมีใครคอยกระทุ้งบอก เมื่อกี้เราวิ่งเข้าถึงความปราณีตนะ มันมีอีกนิดนึง อยากให้ทุกคนได้ทดลอง อันนี้จะเห็นได้ไวมาก ลองเข้าไปสู่ลมหายใจที่ปราณีตนะครับ ลองดูตอนนี้เลย แล้วลองยิ้ม ทีนี้ลองไม่ยิ้ม ยิ้ม และไม่ยิ้ม ต่างกันไหม อะไรทำให้เราไม่ยิ้ม แค่นั้นแหละ
อ๋อขอเสียงปรบมือให้กับคุณก็อตจิรายุค่ะ